สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy เทปพิเศษค่ะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานประกวดรถโบราณครั้งที่ 44 ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ซึ่งไม่ได้จัดงานมา 2 ปีแล้วค่ะ เพราะสถานการณ์โควิด -19 และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมาชมงาน หรือกำลังรอคอยงานประกวดรถโบราณที่ฟิวเจอร์พาร์คอยู่ ปีนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปพบกับคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ วันนี้จูนโสภิรัชยาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานประกวดรถโบราณครั้งที่ 44 ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่รอคอยงานนี้อยู่แล้วก็ตอนนี้นะคะ จูนได้รับเกียรติจากคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยให้เกียรติมาพูดคุยกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอค่ะ
สวัสดีครับจุนครับ
ค่ะก่อนอื่นจูนต้องขอสอบถามก่อนเลยว่า หลังจากที่ 2 ปีที่ผ่านมางานไม่ได้จัดเลยเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยอยากจะให้คุณเอ๋นะคะ ช่วยบอกกับคุณผู้ชมสักนิดนึงว่า เมื่อก่อนเนี้ยที่งานของเราจัดกันเข้ามาเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
จริงๆจัดประกวดรถโบราณมาทั้งหมด 44 ปี
44 ปีนะคะ
คือสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งมาทั้งหมด
ค่ะ
49 แล้วก็จัดมาแล้ว 44 จะเห็นว่าจัดเกือบทุกปีนะ
อ่า
จะเป็นเฉพาะแต่ปีที่หนักจริงๆ เช่นน้ำท่วมใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่เรายกเว้นการจัด
ค่ะ ค่ะ
แต่โควิดที่โดน 2 ปีติดเลย
ใช่
ของโดน 2 ปีติดแล้วก็แต่ก็เป็นความพิเศษนะเพราะว่าด้วยความที่อั้น 2 ปี
ค่ะ
ปีนี้เลยกลายเป็นปีที่ผมคิดว่า ตั้งแต่ผมจัดงานมาด้วยตัวเองเนี่ย ปีนี้น่าจะเป็นปีที่รถเยอะที่สุด
อ๋อ
ปีนี้รถเข้ามา100 กว่าคันแต่ว่าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็สเปลเนี่ยใส่ได้อยู่มัน
โอ้โห ค่ะ
80 กว่าคันเศษ
อืม
ก็เลยต้องตรวจ2รอบครับ
ค่ะ
ตรวจจากออนไลน์ก่อนรอบนึง แล้วก็มาตรวจรถกันอีกทีนึง แล้วก็คัดมาเหลือ 84 คันตอนนี้ที่อยู่ในฮอลล์เรา
ที่แบบว่าเป็นที่น่าสนใจมากๆเลย
ใช่ คืออั้น <laughs> แล้วก็แบบ
ค่ะ
พออั้นแล้วก็แบบว่าต้องคัดรถปีนี้เยอะจริงๆครับ แล้วก็
เพราะว่าค่ะ
เริ่มจะเห็นความแตกต่างหลากหลายในหลากหลายรุ่นด้วยปีนี้
เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของรถก็อาจจะไปซุ่ม
ครับ
บูรณะรถกันเนาะก็เลยมีรถออกมาให้เราได้เห็นกันมากมาย
ช่วงโควิดแหละครับ ว่างๆ อยู่บ้านกันเยอะ
ใช่ค่ะ และสำหรับปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 44 แล้วนะคะ ก็อยากจะถามคุณเอ๋หน่อยค่ะว่าปีนี้เนี่ยมีการจัดประกวดเหมือนเช่นทุกปีไหมคะ
ก็เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ รถมันก็แบ่งตามคลาสไปนะครับ ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลย ก็คือตั้งแต่
ค่ะ
1904 ขึ้นเนี่ย ก็จะได้เห็นรถแบล็คที่อยู่ฝั่งนู้นที่เป็นรถล้อเกวียนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ หรือจะมาเป็นรถรุ่นก่อนสงครามหลังสงครามคลาสสิกโมเดิร์นคลาสสิกได้เห็นหมดทั้งแถบเลย
ค่ะ
ทีนี้แต่ปีนี้เนี่ย คุณจุนแน่นอนต้องถามผมทุกปีว่ามีรถอะไรเป็นไฮไลท์
ใช่ค่ะ
ก็ ไฮไลท์ทุกปีจริงๆนะมันมีเยอะนะครับรถรุ่นบรรพบุรุษเมื่อกี้ก็บอกแล้วมีทั้ง
ค่ะ
black มีทั้งรถ
อ่า
โอเวอร์แลนด์ที่เป็นระบบเขาเรียกอะไรนะเป็นยุค brass หรือยุคทองเหลืองเราได้เห็นเหมือนกัน แต่ปีนี้ผมอยากให้ไปดูรถดัดแปลง
อ่าเป็นยังไงคะรถดัดแปลงประมาณไหน
คือ ปีนี้เป็นปีแรกที่แนะนำว่าอยากให้ไปดูรถหมวดดัดแปลงพิเศษที่มาประกวด
ค่ะ
เราจะเห็น รถไฟฟ้า
อ๋อ จูนเคยเห็นอยู่บ้าง
ใช่ไหม นะครับซึ่งปกติเนี่ยดัดแปลงพิเศษของสมาคมรถโบราณเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรถโอเคเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับดัดโฉมให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้เราเห็นรถไฟฟ้าที่คนไทยทำเอง
อ่า
แน่ๆเลยมีทั้งบิทเป็นเต่า
ค่ะ
ที่คนไทยทำเครื่องยนต์เองเป็นไฟฟ้าเห็นรถตู้ที่เป็นไฟฟ้า
อืม ค่ะ
อยากให้มาดู
อ่า
อันนี้ใครอยากจะไปลอกเลียนแบบก็ได้
ก็ตามสบายเลยเลย
ใช่ใช่ครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็รถที่นำมาจัดแสดงที่บอกว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถโบราณไฟฟ้า ซึ่งก็เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันตามกระแสของรถไฟฟ้าเลย ซึ่งตรงกับแนวคิดของปีนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ ก็ต่างยุคร่วมสมัยเนาะใช่ไหมคะ
ปีนี้ ต่างยุคร่วมสมัย
อ่า
ก็ได้เห็นนะครับว่ารถมีรถแปลกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ความสนุกของมันเนี่ย นอกจากจะเห็นรถตั้งแต่โอ้โหที่เมื่อกี้ผมบอกรุ่นบรรพบุรุษนี่คือ1904นี่ถือว่าเก่ามากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไล่จนถึงโมเดิร์นคลาสสิกไป
อ่า
แต่นอกจากเห็นไฟฟ้าแล้วก็จะได้เห็นบางคันที่เขาเอา
อืม
option มาใส่
ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีของรถโฟล์กเต่าก็จะเห็นรถโฟล์กเต่าเปิดประทุนอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะถ้าดูผิวเผินเหมือนก็เหมือนรถเต่าเปิดประทุนทั่วไปในรุ่นก็เรียกว่า เป็นจอไข่ประทุน
อ่า
แต่ว่า option ที่เขาใส่รถมาสิ
เป็นไงคะ
มีที่เขี่ยบุหรี่ตรงเกียร์บ้าง
อื ม
มีนก อยู่หน้าโฟกเต่านะครับมีนกอยู่หน้าฝากระโปรงหน้า
อืม
เอ้ารถไปทำอะไร เจ้าของก็บอกว่าเอาไว้สำหรับกันแมลง
ฮะได้เหรอคะ
ขับแล้วแมลงมันบินเข้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วนกก็จะเป็นเหมือนนกยูงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ดัก
ก็มาชนกับนกยูงแทน
ใช้อารมณ์แบบนี้ซึ่งเราก็จะได้เห็น option แปลกๆซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความสนุกของคนเล่นรถที่เขาเริ่มเอา
อืม ค่ะ
option ของสะสมมันอาจจะไม่ใช่แค่รถในการที่ใช้ละ
ค่ะ
มันเป็นของที่อยู่ในยุคนั้นเหมาะสมกับรุ่นนั้นแล้วก็เอามา ประกบกันติดให้ดูว่ามันใช้ยังไง
ค่ะ
ก็เสน่ห์มากขึ้นกว่ารถเดิมๆ
ค่ะ นอกจากจะมีรถโบราณนะคะ หลากหลายยุคหลากหลายสมัยเนี่ยมาร่วมงานประกวดรถโบราณในครั้งนี้แล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมภายในงานให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมชมงานเนี่ยได้เข้าร่วมกันบ้างด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็มี เดี๋ยวจะมีการขาย คืออะไรนะครับก็จะมี
อ๋อ
บางทีเจ้าของก็สะสมมาเขาเอามาแบ่งปันด้วยกันร่วมกันบ้าง
ค่ะ
มีบริษัทไปรษณีย์ไทย
อืม
เขาก็มาทำถ่ายรูปคู่กับรถโบราณเป็นสแตมป์เราก็มี
อ๋ออ๋อดีเลยค่ะ
แล้วก็มีงานศิลปะบางอย่างที่เขาอยากจะมาโชว์กันเกี่ยวกับรถโบราณ ก็มาดูกันได้ครับที่ฟิวเจอร์พาร์ค
ค่ะ อ่า นอกจากนี้นี่ก็ยังมีเขาเรียกอะไรนะ มีดนตรีที่กับย้อนยุคให้แบบเราฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็จะเป็นระยะไป
อ่า
ก็จะเปิดเพราะเราเริ่มแต่วันพุธ
ค่ะ
ไปสิ้นสุดวันอาทิตย์
ค่ะ
ครับทุกวันก็จะมีวงดนตรีวนเข้ามาแล้วก็จะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่ เขาเล่นดนตรีแต่เราขอน้องเขาว่าเล่นให้พี่แบบร่วมสมัยหน่อยได้ไหม
อ๋อค่ะ
ให้มันต่างยุคร่วมสมัยเข้าคอนเซปต์หน่อยก็จะเป็นน้องๆก็จะเล่นเพลง60
อ๋อ
50s นะครับก็
ค่ะ
เชิญชวนแหละอยากให้มาปีละหนเท่านั้นเองที่จัดกันที่นี่สำหรับกองประกวดของสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยแต่ปีนี้มันอั้น
ค่ะ
มา2 ปีเพราะฉะนั้นของเด็ดอยู่ปีนี้เยอะ
เท่านั้นเนี่ยไม่พอนะคะคุณผู้ชม คุณเอ๋ได้ให้เกียรติพาเรานะคะ มาชมรถโบราณใกล้ๆกันด้วยค่ะ เริ่มกันที่คันไหนคะ
ก็อย่างนี้ครับเอาคันนี้ก่อน
อ่า
อย่างคันนี้คือรถยี่ห้อ Black นะครับปี
ค่ะ
1904 จากสหรัฐอเมริกา
อืม
ก็มีความพิเศษคือเขาเป็น High Wheeler คือเป็นเกวียนนะครับแล้วว่าแต่ว่าเป็นเกวียนที่มีเครื่องยนต์อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ความพิเศษของเขาคือ รถยนต์เนี่ยเอาจริงแล้วคือจุดตัดที่สำคัญที่สุดคือปี 1904 นะครับ
อืมค่ะ
รถยนต์ที่ ตั้งแต่ 1904 ที่แก่กว่านั้นขึ้นไปเนี่ยเราเรียกว่าบรรพบุรุษ คือยุคนั้นเนี่ยไฟฟ้าก็มีไอ้น้ำก็มี
อ๋อ ค่ะ
สันดาปภายในแบบนี้ก็มี
อืม
นะครับ แล้วก็ในอังกฤษในยุคนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลารถแบบนี้ใช้เนี่ยจะต้องมีเด็กถือตะเกียงกับธงสีแดงเดินนำหืน้า
อ ม ค่ะ
แปลกไหมเราขับรถแต่ต้องมีเด็กเดินถือธงนำหน้า
แสดงว่ารถเนี่ยวิ่งได้ไม่เร็วมาก
ไม่เร็วนักแล้วก็อยู่ในเมืองก็ต้องจำกัดความเร็วด้วยนะครับก็เป็นการอยู่ระหว่างรถกับรถม้าในยุคนั้นในอังกฤษ
ค่ะ อืม ค่ะ ปัจจุบันนี้คันนี้ยังขับได้อยู่ไหมคะเนี่ย
คันนี้ใน ยังขับได้อยู่ครับ
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีออกกฎหมายใหม่ซึ่งไม่ต้องเอาเด็กถือธงถือตะเกียงนำหน้าละ
ค่ะ
รถก็สามารถจะเป็น
อ๋อ
speed ความเร็วได้เลย
ค่ะ
เขาก็เลยทำให้ 1904 เป็นจุดตัดแล้วก็มีงานอีเวนต์ใหญ่ในอังกฤษที่เรียกว่า
อืม
วิ่งจากลอนดอนไปไบรตัน
ค่ะ
เขาจะเป็นรถก่อนปี 1904 วิ่งกันหมดเลยนั้นอันนี้เป็นปีตัดสำคัญสำหรับปีที่เขาเรียกว่ารถบรรพบุรุษ
อืม
นะครับก็เป็นคันนี้
ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในงานไหมคะคันนี้
เก่าแก่ที่สุดในงานครับแล้วก็คาดว่าน่าจะสำหรับพลเรือนเนี่ยคันนี้น่าจะเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
อืม ค่ะ ต่อไปคันไหนดีคะคุณเอ๋
แล้วก็พามาดูคันนี้นะครับนี่เป็นยุคถัดไปนะครับก็เป็นรุ่นผ่านศึกนะครับก็อยู่ในยุคืสงครามโลกครั้งที่1นะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ก็บางคนเขาก็เรียกว่าเป็น Edwardian car นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าเป็นยุค brass หรือยุคทองเหลือง ที่เข้ามาเกี่ยวพันมากขึ้นนะครับนี่ก็จะเห็นความเป็น
อืม ค่ะ
brass ชัดเจนมากสำหรับรถคันนี้ยี่ห้อ Overland
อ่า
คันนี้ผลิตในปี 1910 ครับคุณจูนจะเห็นว่าเมื่อกี้
ค่ะ 1910
1904 เห็นแบบนู้น
ค่ะ เป็นแบบนู้น
เป็นแบบดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเป็นรถยนต์
ใช่ เหมือนรถเกวียนยังไงอย่างนั้นเลย
ใช่แต่พอมาเป็น 1910 เนี่ย
ค่ะ
ดูเป็นรถยนต์แล้ว
ใช่ เริ่มมีความเป็นรถยนต์มากขึ้นนะคะ
ครับแล้วก็เป็น brass งานทองเหลืองเข้ามาบางคนก็จะบอกว่าเป็นยุคของยุคทองเหลืองรถยนต์
อ่า อืม ด้านนี้คืออะไรอะคะ
นี่ก็ ตะเกียงครับก็อย่างที่บอกครับเวลามืดเข้าบ้าน
ยังจุดได้อยู่ไหมคะคุณเอ๋
อันนี้เห็นเขาเอาไส้ออกนะ
อืม
เอาไส้ออกแล้วเขาเอาไส้ออกแล้วนะครับ แล้วก็ระ
ดูแลอย่างดีค่ะ
บบของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะระบบเบรกระบบคลัตช์รถพวกนี้จะไม่เหมือนรถปัจจุบัน
ค่ะ
จะแตกต่างกันเลยครับพวกเราปกติเราจะชิน
ใช่ใช่
คลัตช์อยู่ซ้ายฮะเบรกอยู่กลาง
สังเกตว่าไม่เห็นมีใบปัดน้ำฝนใช่ไหมคะในรถรุ่นนี้
ยังไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ อันนี้คือยุคที่เขาเรียกว่าเมื่อกี้บอกแล้วนะครับเป็นยุคที่ ทองเหลืองนะครับก็ได้เห็นในยุคนี้ยุคผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูที่ใหม่กว่านี้หน่อย
ค่ะ อ่า ดีค่ะ
แล้วที่บอกว่าความสนุกของการเล่นรถอ่ะมันคือ option ด้วยไม่ใช่รถอย่างเดียวนะครับ
อ่า น่าสนใจมากคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ คันไหนเอ่ย
เดี๋ยวพามาดูคันนี้นะครับ
ว้าว สวยมาก
คันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นก่อนสงคราม เมื่อกี้ผ่านศึกเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นก่อนสงคราม
ก่อนสงคราม
นะครับ ก็เป็น 1937 ที่ว่าก่อนสงครามเนี่ยคือสงครามโลกครั้งที่
ค่ะ อ๋อ
2นะครับ
กำลังจะถามพอดีเลย
สงครามโลกครั้งที่ 2 เนี่ย 1939 ถึง
ค่ะ
1945 อันนี้ก่อนสงคราม เพราะฉะนั้นรถก็จะมีความเรียกอะไรดีคุณจูนคืออ่อนแอนกว่า
มีความอ่อนช้อย
อ่อนช้อยแล้วก็อ่อนแอนด้วย
อ่าค่ะ
ความแข็งแรงเนี่ยถ้าได้เป็นหลังสงครามมันจะเห็นอีกมิติเลยนะ
อืม
ถ้าหลังสงครามโลกที่2เนี่ยเครื่องยนต์จะแข็งแรงขึ้นมาก
ค่ะ
แต่ที่บอกว่าความสนุกของมันอยู่ที่ option
อะไร
คันนี้คือ MGVA นะครับถ้ามาดูข้างหน้ารถ
ค่ะ เป็นคันหนึ่งที่สวยมากๆในงานเลย
ปกติ MG ตัวนี้เป็นของจีนแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นหัวเราก็เป็นแบนๆ
อืม
แต่เจ้า MG คันนี้เนี่ยมีหัวตัวนี้ที่เรียกว่าชื่อว่า Hippo Campus
ฮิปโปแคมปัส
ตัวนี้เป็นตัวสะสมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบยุคนั้นเนี่ย ที่เก็บที่มีหัวรถแบบนี้เขาก็จะมีไม้เท้าหน้าตาเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
เช่นถ้าใครชอบลิงก็อาจจะมีลิงเป็น
ไม้เท้า
ไม้เท้าหัวไม้เท้าแล้วก็หัวรถตัวเองก็อาจจะเป็นลิงด้วย
มีหัวรถเป็น ลิงอันนี้คือแบบเปิดได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นฝาหม้อน้ำ
ออกเป็นฝาหม้อน้ำ
นี่นะฝาหม้อน้ำ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะสมอะไรก็เปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนได้
ใช่ก็เจาะฝาหม้อน้ำเปลี่ยนได้ ซึ่งปัจจุบันก็จะเหลืออยู่แค่
อืม
Mercedes-Benz ใช่ไหมแล้วก็เหลือ Rolls-Royce
อืม ใช่ค่ะ
หรือ Maybach ที่มีหัวอยู่
อ่า
แต่หัวเนี่ยครับคือ งานสะสมประเภทหนึ่งใน option นี้เนี่ยเราก็จะเห็น
ค่ะ
option แบบนี้ที่เกิดในรุ่นก่อนสงคราม
อืม ซึ่งรุ่นนี้นี่เห็นใบปัดน้ำฝน อันนั้นใช่ใบปัดน้ำฝนไหมคะคุณเอ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เห็นไหม สงครามกับยานยนต์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ตอนที่ผมพาไปดูบรรพบุรุษเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอ่อนแอมากนะครับ
ค่ะ
พอขึ้นมาหน่อยเป็นผ่านศึกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นแข็งแรงขึ้นมาหน่อย
เรื่องความแข็งแรงขึ้นนะคะ
ส่วนคันนี้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับถ้าไปดูหลังสงครามนะโอ้โหคันนี้ คนละอย่างเลย
อยากดูอีกสักคันหนึ่งได้ไหมคะคุณเอ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
แต่คุณจูนต้องเดินออกไปทางนู้นแล้วนะ
<laughs> ไปค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคันสุดท้ายกันแล้วที่คุณเอนะคะ จะให้เกียรติพาเรามาชมนี่คืออะไรคะเนี่ย รถรุ่นไหนเอ่ย
นี่เป็นหลังสงครามนะครับ
ค่ะ
รุ่นหลังสงครามเนี่ยเป็นจากัวนะครับ XK 140
ค่ะ
Fixed Head ก็คือหมายถึงว่า เขาเป็นรถที่เป็น coupe ว่างั้นนะครับ รถคันนี้เห็นไหมเขาเขียน post war car หลังสงครามปี 1956 ที่บอกหลังสงครามเนี่ยเมื่อกี้บอกเลยสงครามโลกครั้งที่2สงครามโลกที่ 2นี่คือสิ้นสุด 1945สิ่งที่เหลือมากก็คืออลูมิเนียม
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นอลูมิเนียมเนี่ยอยู่ในรถอังกฤษหลายคัน
อืม
อยู่รถเยอรมันหลายคัน
อืมเพราะว่าวัสดุไม่มีแล้วเหลือแค่นั้นใช่ไหมคะ
ก็ในสงครามเขาต้องใช้อลูมิเนียมเพื่อทำเครื่องบินยุทโธปกรณ์
หมดแล้ว ค่ะ
ก็ใช้อลูมิเนียมมาใช้เยอะมาก
ค่ะ
ที่สำคัญเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าพอสงครามทุกครั้งเนี่ยมันจะทำให้ เทคโนโลยีเปลี่ยน
ค่ะ
นะอันนี้เราก็เห็นว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนว่ามันแข็งแรงมากขึ้น
ใช
มันใช้งานได้จริงมากขึ้น
่
คันนี้เนี่ยXK 140 นะครับ ในรุ่นก่อนของเขาคือ 120 หน้าตาคล้ายๆกัน
ค่ะ
เป็นรถที่ชนะเลอมังวิ่งไม่ใช่คือมันวิ่งเร็วที่สุดอ่ะมันเป็นรถที่
อืม อืม
production car เกินจาก 200 คันที่วิ่งเร็วที่สุดในยุคนั้น
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการนำเอาระบบดิสเบรก
อืม
มาใช้ครั้งแรก กับรถจากัวในตระกูล
ในรถรุ่นนี้
XK นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้เห็นความแข็งแรงของรถที่เพิ่มมากขึ้น คือคุณจูนนึกออกไหมทุกวิกฤตอ่ะ พอมันหนัก
ค่ะ
พอพ้นจากวิกฤตมาปุ๊บ มันมักจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ เหมือนกับเราตอนนี้มันโควิดใช่ไหม
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
พอพ้นจากโควิดสิ่งที่เราได้คืออะไร ได้จากการค้าออนไลน์
ใช
เราเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างไงนะครับนี่เหมือนรถนะครับถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราไล่ตั้งแต่ตอนต้นมาจนถึงคันสุดท้าย
่ ใช่ค่ะ
สงครามก็เปลี่ยนอะไรได้เยอะวิกฤตเปลี่ยนอะไรไปเยอะงั้นทุกอย่างก็อย่ามองโลกแต่แง่ร้ายนะ
ใช่ค่ะ
มองโลกแง่ดีนะ
ใช่ค่ะทุกอย่างก็มีทั้งเหรียญสองด้านเนาะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะก็ขอฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณเอ๋ช่วยเชิญชวนผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมาเที่ยวชมงานรถโบราณหน่อยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ก็งานเนี่ยเริ่มวันพุธที่ 18 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
เราจัดเนี่ยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 84 คัน
ค่ะ
คัดจาก100 กว่า
อ่า
เหลือเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะได้ดูว่าใครจะชนะที่หนึ่งในแต่ละหมวดบ้าง
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ผมมั่นใจเลยว่างานที่นี่เนี่ยเจ้าของรถทุกคันพร้อมที่จะให้ข้อมูล พร้อมจะให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ใครที่มีรถอยู่บ้าน หาอู่ไม่ได้
อืม
หาช่างไม่ได้ ลองมาเดินแถวนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้มีคนช่วยทำ
เผื่อจะเจอนะคะคนที่เป็นแบบช่างคู่ใจช่างรู้ใจกลับไปก็ได้นะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็คืองานเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 นะคะถึง 22 พฤษภาคมนะคะก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยก็มาเที่ยวชมงานกันได้ค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ